ตัว
เล่นแท่นเล่นแท่น
ตายหนึ่ง ลามีตัวนึงลามีตัวนึง ไอ้เข้าดัน
ให้ผมเด้งตัวหนึ่ง อุ้ยสวย
กลางหนึ่งตัว ไม่แตะเลย เชื่อมบีตัว
ห้องแดงตัว
ล็อกเลย เชื่อมบีกับกลาง
ห้องนอนห้องนอนห้องนอน
เป็นไรเชี่ย
เอาไม่ใช่
เฮ้ยสะพานตัว
ห้องสะพาน
สุดท้าย
เราอยู่กลาง
เชื่อมบีสอง เบีสองเชื่อมบีสองเชื่อมบีสอง กูดึงไงที่ถอย
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ยเจอคือวัดไม่วัดไม่หรอครับ
อุ้ยเป็นล้านเป็นล้านเลย
เป็นล้านเลย
อุ้ยกลาง
เอ้า ยี่มึงรออะไรจะรับ
ช่วงเลยช่วงเลย
เห็นเจอแล้วก็น่าจะลงตามมาเพื่อ
อุ้ยแค่นั้นเนี่ย
ไปเลย
รถฟ้ารถ2 เมตร
บีขึ้นบี
รถฟ้าตัวนั้นน่าจะบอม มันจะมาเอาพี่แล้วของดิฟ ของดิฟตัวของดิฟตาย
สองสองสอง
ของดิฟอีกตัว
ไม่ก็บี
มันเรามา
ไอ้ยีหนึ่งหนึ่งเล่นเลย
เอาให้ได้เลยหนีไม่ได้หรอก บ้านเราลงบ้านเราลงบ้านเรา
เออ
มาจากไหนวะตัวนี้
ได้แล้ว
โอ้โหใครมีเลือดบ้าง
พี่อะไรพี่
พี่มีเลือดปะ
เฮ้ยพี่ผมโยนไว้เอาสองก้อนเลยพี่
คือไปเอาเลือดกันนี่
เฮ้ยเราจะชนะวะ อุ้ยชนะพี่กาย
ชนะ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  ต่อจากนี้คือวินของเรา
มีสามมีสามอีกตัวหนึ่งไม่รู้
ไม่มัน
ตัวเดียว
ตัวท้าย
หนึ่ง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 
สองเลือด
ใช่ในห้องปะ ได้ยินเสียงตึกของใครวะ พี่จับหน้าจอเดียวแล้วมีเสียงตึก
ผมยิงบวกเลขสองตัวเลยว่ะเอ้ย แค่ผมหรอที่พี่คุยอยู่นี่คือลูกศิษย์โลโก้นะ
ไม่สวย
บอกแล้วมันจะตายปะวะ อยู่บนบ้านตัวเนี้ยอยู่บนบ้านล่าสุดอะ
หลุดไปแล้ว
ล่าสุดหลุดไปแล้ว
เฮ้ยเฮีย
แกให้ไกล เสียงมันดังตุ๊ดติดตุ๊ดติด เลยไม่อยากเล่นแล้ว
ไปในห้องนี้
เดี๋ยวบนเดินผ่านไปได้ไงวะ นี่มาดูกันสอง
โห
มาดูกัน2 2 2 1สามแยกท้าย
ชายบนหัว
เรียบร้อย
Chain headshot.
แต่ครับแต่ครับ แอลเลย
ก็ติ่มมากเว้ย
เรียบร้อยเลย
ได้
กลางกลาง
โอ้ย
ไอ้ควาย
โอ้ยเราตายก่อนอะไรไม่ได้หล่อเหี้ยอะไรเลยผมก็ดูกลางปกติผม
ดูกลางเหี้ย
พี่แบงค์ยิงดิ
บ้านตึมเลย
ดูกลางอยู่เมื่อกี้ผมเพิ่งวิ่งย้อนไป
Chain headshot.
ใครตายคน
พี่แบงค์มึงรู้เหรอไอ้เหี้ย
อะไรใครตายคน